อ่าลูกสาวมาแล้วลูกสาวมาแล้วลูกสาวต่อน้องจุ๊บแจงนะคะ อันนี้จะเป็นฉากพิธีเปิดนะคะ <coughs> อ่ามาแล้วมาแล้ว อันนี้ฉากพิธีเปิดนะคะแม่แม่ช้างหกสิบเชือกมั้ง เออน้ำหวานก็สวยแล้วตาก็สวยนะวันนี้นะ <laughs> เต็มยศเลยนะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเลยนะคะอันนี้จะเป็นฉากพิธีเปิดนะคะ คุณยายบัวลอยก็มา <laughs> ดูคุณยายบัวลอยแม่แม่ นู่นฝั่งนู้นก็เดินวนไปนู่นแล้วนะคะฝั่งนู้นเดินวนไปนู่นแล้วนะยังออกไม่หมดนะคะยังออกไม่หมด อ่าช้างงาพี่หน่องพี่หน่องเชือกแรก ฉากนี้นะคะพรุ่งนี้ต้องน้องช้างที่ออกมาต้องใส่ ชุดกันทุกเชือกนะคะแต่งตัวสวยงามนะคะฉากนี้พิธีเปิดนะคะ
อ่ะ สวยงามครับสวยมาก สวยสวยสวย
อ่ายังไม่หมดนะทั้งหมดช้าง
อ่ะเข้ามาครับขยับเข้ามาใกล้ครับขยับ
ช้างหกสิบเชือกหรือแปดสิบเชือกนี่แหละแม่แม่ถ้าแอนจำไม่ผิดนะ
สาย อะไรครับขยับเข้าติดติดกันครับ อ่ะขยับเข้ามาบอกร้อย ลูกลูกกระลอ
<laughs>
สุพรรณสุพรรณนะผมเป็นไอ
เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ แอนเห็นยายอ้วสุพจน์ไหม ยังไม่เห็นเลยทำไม
เดี๋ยว จะเพิ่งออกมาว่ะ
ยังไม่เห็นคุณยายอ้วเลย
เดี๋ยว ประธานอย่าเพิ่งปล่อยวะครับ เดี๋ยวประธานถอยก่อนครับถอยก่อน
ประธานถอยก่อน
ทางทางทางถอยถอยถอยทางงานข้างหลังประตูถอยถอย
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
ถอยถอยไปเลยถอยถอยไปก่อนถอยอันนี้เรื่องประธานไปครับคน อ่าไป อ่าแล้วไปเลยแล้วไปเลยไปเลย ไปได้ไหมคนเดียวไปได้เนาะ
<coughs>
อ่านะครับไม่วนเลยครับวนไปเลยวนมาของวนวนวนเข้าไป อ่าขยับเข้ามาชิดๆกันครับช่วงเล็กนี้มันติดแม่ตี ติดแม่ตี แม่ลูกขยับมาครับเข้ามาใกล้ๆกัน ขยับเข้ามาใกล้ๆกัน
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ
อากาศจะร้อนหน่อยแต่เราก็สัมผัสกันได้ไม่เป็นไร อ่าครับอ่าเอียงเอียงเข้ามามาอันนี้เดินไปครับเดินเดินวนไปวนไป วนไป อ่าวนครับขยับติดติดกันหน่อยครับติดติดกันติดติดกันคือพยายามครับเรื่องสุดท้ายนะอยู่ตรงเส้นสีขาวฝั่งทางนู้นนะครับเห็นไหมเส้นนะครับที่เราจะมีเส้นขาวอยู่นะครับ ทางเชือกสุดท้ายนะครับให้ยืนอยู่เส้นขาว นะครับ
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า
พอ ช้าง ทั้ง หกสิบเชือก มายืนแล้ว มันพอหรือยังครับ เอ๊ะเอาตัวนี้อะไร อาทางประธานเราครบยี่สิบแล้วเหรอครบครบยัง ครบแล้วนะเอาเน็ตเร็ว
เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ
อ่ะเร็วครับเร็วรอบรอบรอบไปไปทางว่าว่ะโอ้ย อ่านะครับก็ อันนี้ทำความเข้าใจนะครับกับพี่น้องควานช้างทุกท่านนะครับ เป็นพิธีเปิดนะครับปีนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากพระท่าน รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านอนุทินชาญวีรกุลนะครับซึ่งท่านจะมาเป็นประธานในพิธีเปิด นะครับปีนี้อาจจะยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปี นะครับ เพื่อความ ยิ่งใหญ่ของ ชาวสุรินทร์เรา นะครับก็ พอท่านเดินเข้ามายืนปุ๊บนะครับช้างที่ออกมานี้มีช้างเชือกไหน ไม่มีชุดมีไหมครับไม่มีผ้าคลุม ไหน มีช้างเชือกไหนไม่มีผ้าคลุมครับมีไหมยกมือครับจะได้หาให้ จริงแล้วฉากนี้ นะครับความต้องการของผู้จัด ก็คืออยากจะได้ช้างแฟนซีแต่งกายสวยงาม เดินออกมานะครับแล้วก็ฉากนี้บอกไปยังแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ท่านสามารถเดินลงมากับช้างของท่านได้ แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะลงมา ถ่ายรูปกับช้างก็คือเดินลงมาในกระบวนนี่แหละนะครับกับช้างท่านได้นะครับไม่เป็นไร นะครับให้แต่งกายโทนชุดสีสวยงามนะครับให้แต่งกายให้เหมือนกับช้างท่าน
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ
พี่น้องควานช้างที่ลงวันนี้นะครับท่านจะต้องมีชุดนะชุดคลุม นะครับชุดคลุมช้างท่านทุกเชือกท่านต้องมี นะครับ ฉะนั้นก็แจ้งให้ท่านทราบนะครับต่อไปเมื่อยืนเสร็จแล้ว ทางท่านประธานเดินลงมาเลยครับ เดินลงมาเลยครับช้างท่านประธานยี่สิบเชือก
อ่าช้างท่านประธานก็จะออกมา
เดินลงมานะครับตอนนี้ก็
อ่าช้างงายี่สิบเชือกโอ้พี่ป๋องพี่ป๋องเชือกแรกเลยช้างท่านประธานนะ
ท่านประธานนะครับกำลังเดินเข้าสู่สนาม ก็ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านประธานในพิธีในปีนี้ด้วยครั
โอ้
บ มาแล้วนะครับ
พี่ป๋องพี่ พี่ป๋องพี่เอกสิทธิ์มาแล
พิธีกรก็จะพูดไปนะครับว่าใครมาเป็นประธานนะครับประธานมีท่านใดบ้าง
้ว เอ็มร้อยหรือเปล่านะพี่พี่พี่สายันขี่เนี่ย
นะครับช้างทั้งยี่สิบเชือกนะครับก็จะ รับนะครับท่านประธานออกมานะครับ
แล้วก็ ท่านน้องหลิวชื่ออะไรทองเงินเหรอ <coughs> พายชุมพลนะคะต่อไปพายชุมพล
มาเดินมาครับ
พายแก้ว อ่าหนุ่มสุรินทร์นะคะพายแก้วแล้วก็หนุ่มสุรินทร์นะคะ
มาเลยครับมา
แล้วก็พายหลิวเตอร์หัว
สามเชือกแรก มายืนนี่นะครับ เดินมาอีก อ่าสองเชือกอีกเชือกเชือกนั้นมานี่ครับเชือกนั้นมานี่ ข้างหลังเดินตรงมาเลยครับ มา นี่นะครับข้างหลังเดินตรงมาเลยครับเดินตรงมาเลย อ่ะนะครับเดินไปเลย มันยี่สิบไหมนี่ไม่ถึงนะนี่ นะ โอเค อ่ะ อ่าโอเคครับ หยุดครับอ่านักขยับขึ้นมาครับ หันหน้ามาเลยครับ อ่าสวยไปเป็นงามบองามบอ
งามงาม
งามบอครับ
งามค่ะ
สวยขอเสียงปรบมือให้ช้างหน่อยครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมมากเยี่ยมมากโอเคหยุดครับหยุดครับช้างหยุดครับหันหน้ามาเลย หยุดครับนี่นะครับ อ่า อ่าเก็บภาพครับเก็บภาพภาพนี่สวยมากเลย อันนี้ยังไม่แต่งตัวนะครับถ้าแต่งตัวไปจะสวยขนาดไหน อ่ะนะครับผมขอ
อันนี้เป็นช้างพิธีเปิดนะลูกสาวน้ำค้างอยู่กับพี่พศอยู่นู้น
อนุญาต มาร์คช้างชุดนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับพี่น้องไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับแค่นี้ยืนออกมาแล้วก็วนยืนท่านประธานกล่าวเปิดทีนี้ช้างตีกลอง มีช้างเชือกใหญ่ตีกลองได้ไหม ได้ใช่ไหม ได้พอดีประธานนั่งพอดีโอเคตีกลองนะครับจับไม้ตีตุ๊บตุ๊บตุ๊บประธานจะไม่ได้ลงมาตี
อ่าพี่เอกสิทธิ์พี่ป๋องน่าจะน่าจะตีกลองได้นะ
นะครับจะให้ช้างตีประธานไม่ได้ตีเนาะประธานจะส่งไม้ตีกลองให้กับช้าง แล้วช้างก็ตีเปิดโอเค อ่ะเข้าใจนะครับเนาะโอเคนะ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจค่ะ
โอเคครับเข้าใจแล้วก็
<laughs>
กลับ ที่อื่นครับผมเชิญครับ
เออไปไปไปอยู่ <laughs> แล้วคุณไล่กันออกอยู่
อ่าตรงออกไปเลยครับผมขอบคุณครับ พอประธานนะครับจะมาลงข้างหน้านี้นะครับประธานจะลงนี้นะครับไม่ได้ไปลงข้างหลังนะ ครับช้างทุกเชือกพอออกจากสนามเสร็จปุ๊บ ถอดชุดทันทีนะครับแก้ผ้าเลยนะครับ
แกพา
ควานนะ ช้างไม่ต้องแก้นะครับควาน
<laughs>
ช้างยี่สิบเชือกใครที่อยู่ทางนี้เดินไปได้เลยครับสวนกลับไปได้เลยนะครับไม่เป็นไร ทางที่จะออกในองค์ที่หนึ่งนะครับสามารถที่จะออกไปได้เลยนะครับ โอเคเข้าใจนะครับขอบคุณพี่น้องควานช้างครับ
<coughs>
เดินเลยครับเดินข้างหน้าเดินเร็วๆเข้านะครับเพราะมันต้องรีบไปถอดชุด นะครับ อ่ะน้องลองไปนี่เลย ช้างองค์ที่หนึ่งนะครับยี่สิบเชือกแรกออกฝั่งกำแพงเมืองท่านเดินสวนออกมาได้เลยนะครับ อ่าไม่ต้องไปฝั่งนู้นก่อนนะ ท่านเดินสวนกลับคืนไปที่ฝั่งกำแพงเมืองได้เลย นะครับอ่าเพื่อที่ เราจะได้ออกฉากต่อไป นะครับ เอาเร็วเลยครับยายวันเพ็ญ ไม่จะเชื่อเด้อไม่อยู่ได้ พูดนื้อ
<laughs>
ทางกล่อง
อันนี้ก็ออกมาหมดแล้วนะคะ
อ่าทีนี้ทำความเข้าใจช้างองค์ที่หนึ่งนะครับทุกวันเราซ้อม โดยที่ ปกติเนาะวันนี้มีการเปลี่ยนแปลง นะครับช้างยี่สิบเชือกนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเมื่อเดินออกมานะครับจะมาเล่นอยู่ตรงป่าสีเขียวๆนั้นนะครับ พอเล่นเสร็จแล้วนะครับก็จะเดินตามพลายสตังนะครับออกมาที่แท่น กลางสนามนี้ นะครับเพื่อจะมาเดินวนอ้อมพลายสตัง นะครับหลังจากนั้นก็จะพลายสตังจะรับนางรำขึ้นงาเดินกลับไปที่ป่าสีเขียวช้างทั้งยี่สิบเชือกให้เดินตามพลายสตังไปเลย นะครับไปที่ป่าสีเขียวตรงนั้น นะครับเพื่อนำคนที่ขี่งาไปลง เมื่อลงเสร็จแล้วนะครับก็จะรับน้องแตงโม นะครับขี่งาช้างออกมา เพื่อจะมาที่แท่นประลัมพิธีตรงนี้ แล้วก็ช้างทั้งยี่สิบเชือกก็แบ่ง เป็นสองชุด ชุดที่หนึ่งนะครับจะยืนอยู่หน้ากำแพงเมืองสิบเชือก ชุดที่สองนะครับจะเดินตรงมาตามสตางค์นะครับแล้วก็ไปยืนอยู่ฝั่งหมู่บ้านอีกสิบเชือกนะครับโอเคเนาะ อ่ะสาวพร้อมไหมครับ ถ้าสาวพร้อมแล้วช้างเราพร้อมไหมครับ
อ่ารอดูนะสาวจะพร้อมหรือเปล่า
อ่ะนะครับถ้า ตอนนี้ช้างพร้อมแล้วนะครับ อ่ะสาวเชิญครับ
อ่าวันนี้มีซาวด้วยนะแม่แม่วันนี้อ่ะ <coughs> โอ้ยสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ แม่แม่ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
อ่ะพี่น้องควานช้างครับวันนี้อาจจะช้านิดหนึ่งเด้อนะครับเปิดว่าต้องใส่ซาว นะครับลงไปนะครับเพราะพรุ่งนี้ก็จะซ้อมจริงแล้วนะครับ ขออนุญาตหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ เพราะซาวเพิ่งมาเมื่อตอนประมาณตีห้า ยังไม่ได้ฟังเหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไง
บ่เห็นดอกไม่เห็นแล้วบ่แนมซ้ำ <laughs> นี่เราตกโทรศัพท์ อ่ารอนิดนึงนะคะ แม่แม่รอนิดนึงนะคะ อืม <coughs>
ทดสอบ
อ่าวันนี้นานมากเลย
พี่น้องควานช้างครับใจเย็นนิดหนึ่งเด้อนะครับ ก็ กินหญ้ารอไปสักครู่นะครับ ระหว่างนี้นะครับก็แจ้งไปยัง ก็ แม่แม่ เอฟ ซี นะครับจาก ทุกๆช่อง นะครับที่ไลฟ์ดูไลฟ์สดนะครับไม่ว่าจะในประเทศไทยนะครับหรือต่างประเทศ นะครับก็ขอต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ลานแสดงช้างณสนามศรีณรงค์นะครับของจังหวัดสุรินทร์นะครับสนามแสดงช้าง นะครับยังไงแล้วแต่นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆช่องนะครับที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ นะครับแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับว่า จะมาให้กำลังใจลูกๆของท่านที่นี่ นะครับก็ยังมีพอมีเวลานะครับคุณแม่ยังพอมีเวลานะครับท่านใดจะบินมาเลยก็ได้นะครับวันพรุ่งนี้ซ้อมใหญ่นะครับ แสดงจริง สิบหก สิบเจ็ด พฤศจิกายนมาให้กำลังใจช้าง นะครับลูกๆของท่านนะครับที่นี่ นะครับก็แล้วกันเนาะนะครับแม่แม่คนไหนยังไม่ตัดสินใจนะครับว่าจะมาก็ ขอเรียนเชิญนะครับ มาเที่ยวนะครับให้กำลังใจกับพี่น้องชาวช้างนะครับลูกๆของท่านได้นะครับที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับ วันพรุ่งนี้วันซ้อมใหญ่นะครับแสดงจริงนะครับ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ วันที่ สิบห้า นะครับจะเป็นวันเลี้ยงโต๊ะจีนช้างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกนะครับไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครนะครับมีที่นี่ที่เดียวนะครับจัดโดยนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งมีอาหารเยอะแยะมากมายนะครับในวันนั้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญแม่แม่ เอฟ ซีทุกท่านกันแล้วกันนะครับ ครับสำหรับในการแสดงนะครับ แม่แม่ เอฟ ซี สามารถที่จะอัดฉีดได้นะนะครับยินดีนะครับแจ้งกับทางทีมงานเราได้นะครับว่า คุณแม่จะอัดฉีดยังไงเนาะนะครับยินดีนะครับ ก็พร้อมที่จะให้คุณแม่ได้สนับสนุนได้นะครับไม่เป็นไรนะครับ หรือแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับที่อยากจะลงสนาม นะครับไปเล่นกับลูกๆของท่าน ก็ได้นะครับตั้งแต่ฉากแรกนะครับก็คือพิธีเปิดนะครับเรา อนุญาตนะครับให้ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสามารถที่จะลงไปเดิน นะครับไปกับลูกของท่านได้นะครับกลางสนามแสดงแห่งนี้นะครับแล้วก็จะมีช่วงรำวงนะครับซึ่งแม่แม่ เอฟ ซี สามารถที่จะลงไปเล่นไปรำนะครับไปกับ
ฉากรำวงเนี่ยน้องน้ำค้างลงด้วยนะคะแม่แม่
ช้างลูกๆของท่านได้
น้ำค้างก็จะมีพิธีเปิดหนึ่งฉากแล้วนะคะแล้วก็
นะครับ ก็จะมีหลายๆฉากนะครับที่ต้องการ
ช้างป่านะคะเอ้ยแต่ก็ช้างทะเลนะช้างป่านะคะ
แม่แม่เอฟซีนะครับหรือแขกผู้เกียรตินะครับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่เดินทางมานะครับได้ลงไปร่วมสนุก
แล้วก็ รำวง
นะครับในสนามเนาะแล้วทีนี้นะครับก็จะม
รำวงแล้วก็ฟุตบอลนะ <laughs> ได้ห้าฉากเมื่อกี้นี้
ีชักเขย่อช้าง
แต่ฉากทะเลได้ทุกเชือกแน่นอนนะ
นะครับซึ่งก็
ใช่ไหม
ต้องการนะครับผู้ที่มีพละกำลัง
เดี๋ยวนะพิธีเปิดรำวงช้างป่า
นะครับมา ปะทะกับช้างดูนะครับว่าคนกับช้างนะครับใครจะเก่งกว่ากัน
เออไม่ใช่ ไอ้นะทะเลไอ้นะ ที่เปิด
นะครับก็สามารถลงมาเล่นได้นะครับ
พิธีเปิดแล้วก็ทะเล ช้างป่า รำวง แล้วก็ เตะฟุตบอลเออในหาฉาก <coughs> ก็มาแล้วทักทายกันได้นะคะสวัสดีทุกท่านจ้า
ในคืนวันที่สิบห้านะครับวันแห่เข้าเมืองนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับใครขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับนักท่องเที่ยว นะครับหรือแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องๆช้าง นะครับได้ไปร่วมขบวน นะครับกับช้างนะครับลูกๆของท่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขบวนหน้าขบวนหลังขบวนกลางนะครับแม่แม่ เอฟ ซี สามารถที่จะมาเล่นได้นะครับมาเดินกับช้างท่านได้นะครับหรือท่านใดนะครับแม่ เอฟ ซี ท่านใดนะครับอยากจะนั่งช้างนะครับเข้าเมืองนะครับก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับที่หน้าช่องของได้เลยนะครับเราบอกให้ทาง ช่องของท่านนะครับมาแจ้งที่เจ้าหน้าที่เรานะครับเราจะได้จัดเตรียมช้างนะครับไว้ให้กับ จะได้แจ้งชื่อนะครับให้ท่านทราบ นะครับว่าท่านจะมานั่งเนาะนะครับเราจะเริ่มขบวนนะจากสถานีรถไฟ ของจังหวัดสุรินทร์นะครับเดินมายังอนุสาวรีย์นะครับ พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับก็ ขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านกันแล้วกันนะครับในวันที่สิบห้านะครับตั้งแต่เวลา นะครับแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านกันแล้วกันนะครับแขกผู้มีเกียรตินักท่องเที่ยวท่านใดนะครับอยากจะนั่งช้างเข้าเมืองท่านสามารถแจ้งความประสงค์ได้นะครับที่ทางจังหวัดสุรินทร์ก็ได้นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ เราไม่ได้จัดเตรียมช้างให้ท่านนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้ท่านทราบก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไงเรา
ทำไมง่วงนอนแบบเนี้ย <laughs> แล้วเมื่อไหร่เขาจะรันต่อ สาวยังไม่พร้อมเหรอ
ครับและปีนี้นะครับก็ที่ช้างแฟร์เนาะ นะครับ ก็จะมีการแสดงนะครับ มินิช้างน้อยทุกคืน นะครับก็เข้าไปดูไปชมกันได้นะครับที่งานช้างแฟร์เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสี่ นะครับพฤศจิกายนนี้นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป นะครับก็ท่านใดที่อยากจะไปดูความน่ารักความน่าเอ็นดูของช้าง นะครับเรายกศูนย์คชศึกษา นะครับมาครึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อมาสร้างความสุขความสำราญนะครับให้กับพี่น้องแขกผู้เกียรตินักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้รับชมนะครับได้ดูกันนะครับก็มินิช้างน้อยนะครับสิบสี่จนถึงวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนนี้นะครับเจอกันที่งานช้างแฟร์ในงานมหัศจรรย์งานช้างประจำปีนี้ครับ
ง่วงนอนนะไปหากาแฟกินก่อน เออ โอ้ยเขายังไม่รันเลย
หรือพี่น้องท่านใดนะครับที่อยากจะไปชมอาคารพิพิธภัณฑ์ นะครับที่ศูนย์คชศึกษา
ยังไม่รันต่อเลยแม่แม่เปิดไลฟ์นานแล้วเนี่ย
นะครับเราเปิดนะครับเราไม่ได้ปิดนะครับพิพิธภัณฑ์นะครับที่ศูนย์คชนะครับเราเปิดปกตินะครับเราปิดเฉพาะวันจันทร์กับวันอังคารเท่านั้นนะครับพุธถึงอาทิตย์นะครับเราเปิดทำการนะครับแขกผู้เกียรตินะครับหรือนักท่องเที่ยวท่านใด นะครับที่อยากจะไปชมอาคารพิพิธภัณฑ์นะครับที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเนาะ นะครับสวยงาม มากๆนะครับท่านใดยังไม่ได้ไปชมก็ขอเรียนเชิญกันแล้วกันนะครับ ที่ศูนย์พุทธศึกษานะครับในโครงการลูกของช้างเพื่อนเวิลด์นะครับขององค์การบริหารส่วน